สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุกัน นี่นะคะก็จะมี2พัสดุนะ ก็ สีขาวรู้ว่าเป็นพัสดุเงินนะคะ แต่ว่า สีน้ำตาลไม่แน่ใจว่าเป็นพัสดุอะไรนะคะ ก็ลืมแล้วนะ ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสั่ง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสั่งอะไรอะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่า ซองสีน้ำตาลคืออะไร เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอแกะซองเล็กก่อนนะคะ ก็เป็นซอง สีขาวนะ นี่ค่ะ แบบ EMS นะคะ มีรู้สึกว่าจะมีสกุชี่ ฮึ <laughs> แกะ ฉีกขออนุญาตฉีกนะคะ ว้าว หุย น่ารักจังเลยสกุชี่ ขอบคุณนะคะสกุชี่บันนะ แล้วก็ ว้าว โอเค ก็คือเราจะมีกฎในการ ส่งของเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูโน้ตกันดีกว่า ว้าว โอเคค่ะ นี่ love พี่พลอย หนูเป็นคนที่สั่งของพี่พลอยเอง ลายมืออาจไม่สวยเท่าไหร่ขอโทษด้วยนะคะ หนูได้เอาสกุชี่ให้พี่ด้วยแทน คำขอบคุณนะคะ ถ้ามีโอกาสอีกจะ สั่งของพี่อีกนะคะอุ้ยกล้องสั่น ขอโทษนะคะที่กล้องสั่น กล้องสั่น โน้ตอาจจะสั้นนะคะ ขอบคุณนะคะ love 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 โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเช็คอีกทีนะ ต่อไปกล้องสั่น ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะซอง สี น้ำตาลกัน อันก็แบบ E M S S S อ้าว <laughs> ตัดอะไรเนี่ย ฉีกเลย นี่เราโหดร้ายไปปะเนี่ย โหดร้ายไปหรือเปล่า เฮ้ยเราเจอของอะไรบางอย่างแล้ว ว้าวสลาม อันนี้เดี๋ยว อันนี้ให้ดูนะ แป๊บนึงขอดู น่าเล่นอะ Watch more rush เอาภาษาอะไร โอเค อะไรเนี่ย ส่งเงินแล้วนะคะ ไม่ได้เขียนรายการของให้นะคะ หนูรีบค่ะน้ำยาไม่ได้ส่ง ขอโทษด้วยนะคะ น้ำยากับกาวหมดรีวิวให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเงินนะคะ แล้วก็มีสกุชี่ homemade 15 บาท โอเค โอเค นี่ ทำไมมันถึงอะไรขนาดนี้ คืออันนี้เอาไปอบมาหรือเปล่า ไม่ใช่แล้ว ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ทั้ง สองคนเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ